สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินบนถนนจรัญสนิทวงศ์ในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสวยงามแบบยาวๆไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้บนถนนเส้นนี้ก็มีการรื้อสายไฟสายสื่อสารมาถึงแยกบางพลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยเดินแบบยาวๆให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่ในส่วนของโรงเรียนบางอ้อมาถึงแยกบางพลัด ส่วนจะมีความสวยงามขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนสะพานลอยบนถนนจรัญสนิทวงศ์จุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะอยู่ตรงโรงเรียนบางอ้อศึกษาและหน้าจุดนี้ถ้าตรงถัดขึ้นไปก็จะไปทางสถานี MRT บางอ้อ ไปทางโรงพยาบาลยันฮีคือจุดหมายที่ผมเดินมาเก็บภาพบรรยากาศในครั้งก่อน ถ้าใครจำได้ครั้งก่อนที่ผมมาเก็บภาพบนถนนจุดนี้ ผมเองก็เดินตั้งแต่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระราม 6 มาถึงสถานี MRT บางอ้อ วันนี้ผมเองก็จะเดินตั้งแต่จุดนี้ครับ ตั้งแต่โรงเรียนบางอ้อ ยาวไปจนถึงแยกบางพลัดเลยครับ ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็มีการรื้อสายไฟสายสื่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นะ จากด้านบนลงมาถึงด้านล่าง ยังไงเรามาเดินชมกันเลยครับสำหรับในคลิปนี้ ระหว่างที่ผมเดินเก็บภาพบรรยากาศริมถนนจรัญสนิทวงศ์ผมเองก็จะนำภาพในอดีตให้ทุกท่านได้ชมเป็นระยะนะครับว่าแต่เดิมจุดนี้ก่อนที่จะมีการรื้อสายไฟสายสื่อสาร จุดนี้จะมีภูมิทัศน์หน้าตาเป็นแบบไหน อย่างเช่นด้านหน้าจุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็นป้ายรถเมล์ด้านหน้าของโรงเรียนบางอ้อศึกษา ซึ่งแต่เดิมก็จะมีสายไฟสายสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ตอนนี้จุดนี้ก็ไม่มีสายไฟสายสื่อสารที่รกรุงรัง และทางเท้าริมถนนจรัญสนิทวงศ์ในจุดนี้ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงใหม่และสวยงามอย่างมากเลยครับ และจากจุดที่ผมอยู่จุดนี้ ด้านข้างของโรงเรียนบางอ้อศึกษา เดินถัดจากจุดนี้ขึ้นไปก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ จะพบกับจรัญสนิทวงศ์ 82 ซึ่งแต่เดิมด้านหน้าจรัญ 82 ในจุดนี้ สายสื่อสารก็เยอะอย่างมากเลยครับ ผมเองก็มีภาพในอดีตจุดนี้ให้ทุกท่านได้ชมเช่นกัน ว่าแต่เดิมจุดนี้ก่อนที่จะมีการรื้อสายไฟสายสื่อสาร จุดนี้จะมีภูมิทัศน์หน้าตาเป็นแบบไหน ข้อมูลจากทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นประธานงาน MEA มอบของขวัญปีใหม่ ถนนสวยไร้เสาสายจรัญสนิทวงศ์ โดยรองนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูลได้เปิดเผยว่า โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญ 10 ด้านของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ซึ่งโครงการนี้ไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้น แต่ยังช่วยปรับปรุงทัศนียภาพของเมืองให้สวยงาม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สำหรับโครงการที่ดำเนินการในครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ตามแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบนถนนจรัญสนิทวงศ์รวมระยะทางทั้งสิ้น 11.4 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายในเดือนมิถุนายน 2568 โดยพื้นที่ที่ดำเนินการเสร็จล้วนเป็นพื้นที่สำคัญของเมือง ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และความสวยงามของภูมิทัศน์เมืองให้ดียิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ MEA ได้ดำเนินการรื้อถอนเสาไฟฟ้า พร้อมจัดระเบียบสายสื่อสารเพิ่มเติม ตั้งแต่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 94/1 ถึงซอยจรัญสนิทวงศ์ 44 และช่วงแยกท่าพระถึงแยกไฟฉาย เพื่อรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น และเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้น โดยพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ ความสำเร็จของโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศโดยรวม ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และสามารถต่อยอดระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในอนาคต ตอนนี้แอดเดินมาถึงฝั่งตรงข้ามกับจรัญซอย 79 แล้วครับ ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็จะเป็นวัดบางพลัด แต่เดิมจุดนี้ตอนที่ยังไม่มีการรื้อสายไฟสายสื่อสารแทบจะมองไม่เห็นชื่อวัดที่บริเวณซุ้มด้านหน้าทางเข้าเลยครับ แต่ตอนนี้จุดนี้ก็ดูโล่งสบายตาอย่างมากนะครับ และจากจุดแอดอยู่ในจุดนี้ ถัดไปไม่ไกลมากก็จะพบกับโลตัสจรัญสนิทวงศ์ถัดไปจะเป็นจรัญซอย 68 แล้วก็จะเป็นแยกบางพลัดแล้วครับ สำหรับแผนงานภาพรวมของโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน ปัจจุบันมีแผนการดำเนินงานรวมทั้งสิ้น 313.5 กิโลเมตร โดยมีเป้าหมายดำเนินงานแล้วเสร็จภายในปี 2572 ซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จอยู่ที่ 73.4 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญหลายแห่ง ขณะที่อีก 240.1 กิโลเมตร อยู่ระหว่างดำเนินการ เช่น โครงการพระราม 3 โครงการรัชดาภิเษก และโครงการตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ และจะมีระยะทางที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มขึ้นอีก 16.6 กิโลเมตร จะทำให้ระยะทางรวมของโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าใต้ดินสะสมเป็น 90 กิโลเมตร อันนี้เป็นข้อมูลที่ผู้ว่าการ MEA ได้กล่าวเสริมขึ้นมานะครับ ในส่วนของแผนการดำเนินการรื้อสายสื่อสารลงใต้ดิน MEA และหน่วยงานภาคีได้ดำเนินการไปแล้วรวมอยู่ที่ 32 เส้นทาง ระยะทางกว่า 68 กิโลเมตร ครอบคลุมถนนสายสำคัญเช่น ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถนนอโศกมนตรี ถนนศรีอยุธยา ถนนพระรามที่ 4 ถนนบรรทัดทอง และถนนจรัญสนิทวงศ์ก็คือจุดที่ผมมาอัปเดตในวันนี้ครับ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าจำนวน 183 เส้นทาง รวมระยะทางกว่า 570 กิโลเมตร เฉลี่ยแล้วครับดำเนินงานเดือนละ 45 กิโลเมตร และในปี 2568 ยังมีเป้าหมายจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า รวมระยะทางถึง 800 กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลบางส่วนที่ผมได้มาจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ จากจุดที่ผมอยู่จุดนี้ ตอนนี้ก็เดินผ่านโลตัสจรัญสนิทวงศ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นจรัญซอย 68 เป็นทางลงอุโมงค์ลอดแยกบางพลัด ยังไงเรามาชมบรรยากาศบริเวณแยกบางพลัดกันดูบ้างครับ สำหรับในปัจจุบันก็มีหลายถนนนะครับที่เริ่มมีการรื้อสายไฟสายสื่อสารไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนสารสิน ถนนพระรามที่ 4 ถนนหลังสวน และตอนนี้ก็เริ่มเป็นจุดนี้ครับถนนจรัญสนิทวงศ์แต่ว่าก็ยังไม่ได้รื้อแบบตลอดเส้นทางนะครับบางจุดก็ยังมีสายไฟสายสื่อสารยังอยู่ก็ค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าเริ่มมีการรื้อสายไฟสายสื่อสารเมื่อไหร่แอดเองจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับบนถนนจรัญสนิทวงศ์ในจุดนี้สำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับแต่ถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าและอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดแยกบางพลัดฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นจรัญสนิทวงศ์ซอย 71 ไปทางเข้าสู่สน.บางพลัดนะครับและจากจุดนี้ด้านซ้ายมือตรงไปก็จะพบกับแยกบางพลัดเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนสิรินธรและก็ถนนราชวิถียังไงเรามาชมบรรยากาศจากด้านบนจุดนี้กันดูบ้างครับสำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคิวไลท์สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ